ข้อสิบห้านะคะ พยางค์ในข้อใดมีเสียงพยัญชนะสะกดในข้อใดต่างจากพวกนะคะกอไก่คำว่าเพชรนี่สะกดด้วยมาตราแม่กดนะพอเอดอเพชรนะคะต่อไปคำว่าราชก็สะกดด้วย มาตราแม่กดรออาดอราชค่ะ ต่อไปคำว่าจิตก็สะกดด้วยมาตราแม่กดเหมือนกันนะคะจออีดอจิตต่อไปข้อขอไข่ คำว่าการ์ดก็สะกดด้วยมาตราแม่กดเหมือนกัน คำว่าเวทก็สะกดด้วยมาตราแม่กดแม่กดเหมือนกันคำว่าพิษก็สะกดด้วยมาตราแม่กดเหมือนกันต่อไปเรามาดูข้อคอควายคำว่าโพพอโอโพคำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไปคำว่าพุทธพออุดอพุทธ ก็สะกดด้วยมาตราแม่กดเหมือนกันต่อไปคำว่ารัฐก็สะกดด้วยมาตราแม่กดเหมือนกันต่อไปข้ององูคำว่าสิทธิ์ก็สะกดด้วยมาตราแม่กดเหมือนกันนะคะคำว่ามิตรก็สะกดด้วยมาตราแม่กดเหมือนกันคำว่าธาตุก็สะกดด้วยมาตราแม่กดเหมือนกันเพราะฉะนั้น เสียงพยัญชนะในข้อใดที่ต่างจากพวกคำตอบก็คือข้อคอควายนะคะคำว่าโพไม่มีตัวสะกดค่ะ